เห็นมันนอนอยู่ตรงนู้นน่ะหลังบ้าน
บ่
ว่าเอากินนมก็บ่ได้
มันเฒ่ามันโซ่เขาเห็นมันย่างงองแงงงองแงงอยู่คนละเยอะ
แนวนี้แหละคนเฒ่า
ตอนหนูไปวิ่งออกกำลังกายมันก็ไม่ไป
กระ โตมันก็เซ็นบึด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 คนละเยอะมานี่
นะคือบ่สั่นนะนี่มื้อนี้
บ่สั่นมันก็บ่มีแห้งนี่นะ
บ่อาจบ่คือรถเหยียบมันทางหลังนี่เนาะ
บ่แม่นรถชนมันบ่
บ่
คือวูบลง
แล้วหัวอาหารนะไปห้อยมันจังหวะนั้นดี
เนาะ คำมันเฒ่าแฮงอะนะหั่นเดีย
มันเท่าแห้งติ
เออร่างกายมันเบิดสภาพแล้วอันนี้
พี่ใบหยกบอกว่า
จักปี
เว้ากี้โตเฒ่าแล้วนะ
อยู่มาตั้ง 11 ปี
คืนนี่นอนห่มผ้าหาลุกมาเบิ่งหัดลุกย่างอยู่ดิ
มันบ่อยากไหวแล้วนี่ร่างกายบ่ได้แล้ว
ตอนนั้นมันกินข้าวมันก็มีแห้งอันนี้มันบ่กินเลย
กินนมยังไม่
บ่กินสองมื้อแล้ว
เป็นคนก็ว่ามันสามรุ่นพ่อใหญ่อยู่แล้ว
เอาหัวอาหารจริง
คัน เป็นคนก็ได้
อยู่ฮัน
เอาออกเอาเสือออกเอาอาหารมาหาอาหาร
บ่มันเท่าแห้งติอ่ะ
มันบ่มีเพชร
ก็เฒ่าเนาะตั้งแต่อีฟ้าใสนั่นแหละว่าแม่ แม่มันน่าจะปีแล้วนะ
มันก็จะตาย
สมัยจนตายไปแล้วเพื่อน ยังบ่ตายแต่ว่าเบิ่งคือยังบ่เฒ่าอะนะเพราะว่ามันเตี้ยนะที่จริงเฒ่าแฮงแล้วนี่อ้าปากดู
บ่อิน
ฟันก็ไม่มี
แขวก็จนบ่มีแล้ววะ อันนี้ฟันก็จนบ่มีนะ
พี่ใบหยกบอกว่าถ้าหมาอายุ11ปีแปลว่าหมาอายุ110 ปี
ไอ้เพียง เออพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
นั่นน่ะเบิ่งดู
อย่าไป
จ่อยเบิดกินบ่ได้แล้วร่างกายเบิดสภาพ
ครบ
มัน
บ่ครบอีออโรราเลยบ่มีแฮง
บ่มีแฮงครบเลย แต่ก่อนยังแล่นอยู่เบิดแล้วตัวบุกี้ตัว เบิ่งดู เอาอย่ามาขานะอย่าดู ว่า มันเฒ่าแฮงหมดแล้วนะ
มันคิดยังเหมือน <laughs>
<laughs> กี้เอ้ย
พลิกให้มันนอนตะแคงข้างมา
เป็นยังคือนอนใน
ทำไม
อะไรนะ
หมอนวันนี้
พลิกมานอนตะแคงข้างใหม่มัน
บางทีเหรอ
หนีไปพวก กำเฒ่าเคย
ว่าบ่เรื่อง
ดำก็ดำ ไม่ได้อาบมานะ
เฒ่าคือคนเฒ่าได้มันปะจุนปะคือแข็งแท้ สิตายดินี่
เป็นเอ็นมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออมันก็สิ
พอจะไปสู้มั้ง
เอาถ้วยจานถ้วยจานเอา
ถ่ายสภาพทั้งมีรูปแป้ง11 ปีเนาะ
11ปีแปลว่า 111
แม่นว่าแม่11 ปี
9 ปี10
ปี
ปีนี่แหละ10 ปี
9ที่
ตอนนั้นยายบอกว่า
เออจะ เบิกเบิ่ง
โอ้ยังบ่รอดอยู่พี่เอ้ยตัวเรือนี้
เนี่ยจะ
เบิดไปเบิดแล้วนี้
เออมันไปเรียกโทรศัพท์หั่นน่ะ
บ่ได้
เจอตัวแบ่งแล้วนะ
เออลิง เอาเนาะ อันนี้ดื้อให้ดื้อว่ามันนานตายไปไป
ยังบ่ทนรอบนี้เนาะ
รถนะคือบ่รับนะ
นั่นบ่ ไปสิเบิ่งเอามันคือนอน
บ่คำบริขี่ซองมือให้มันนั่นไง
เออนมล้นในปากมันเลยนะ
ยายเอาไปฝากไว้กับโต
บ่ได้แล้ว
เออนมนะ
เบิ่งท้องมันแล้วบ่มีหรอกแข้งขา
มันบ่กินข้าวสองมื้อเลย
กินบ่ได้เนาะ
กินได้แต่น้ำ
นมล้นปาก
กินได้แต่น้ำ กินได้แต่น้ำกับนม
กินได้แต่น้ำ
กับนม
ติ
ตาให้ มาฉีดยาอีก
เอายาพารา
ควายควายควายอย่ามากวนนี่ปล่อยไปแบบนี้เนี่ย
ปล่อยเถอะ
แป้งปล่อยซะ
เอายาพาราบด
เดี๋ยวไม่ต้องขายรถเดี๋ยวปล่อย
โอ้ เจ็บขนาดน่ะมันเฮ็ดนะ
ยาพาราแล้วใส่นมนะตี
อ่า
เดี๋ยวไม่ให้ตัวที่นี่มัน ยาพาราคนพารามาดื้อกันเนี่ย
เม็ดเดียวเอามาบดใส่มันแก้ปวดแก้เพียง
เออมันบ่อันนั้นเด้ออันนี้เนาะ มันบ่ไหวนะ
บ่ไหวแล้วมันบ่ได้แล้วท้องมันยังบึงมันเลย
เออบ่กินข้าว
มันย่อยอาหารได้อยู่ในท้องอะนะ
มันเฒ่าแห้งเลยเนาะ
11 ปี
อยู่เด้อปีเราตั้งแต่อยู่งานนั่น ไหนอยู่เนาะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
จักจัก
ไม่อยากมีหมาสี่ตัว
ไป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 
มันบ่ให้จับเต็ม
เออ
คืองูเห่าก็แบบจะตายอยู่แล้วอ่ะ
อืม อันนั้นมันยังบ่ตาย
งูเห่ายังไม่ตาย
เออมันบ่ให้จับ
ถ้าหนูโตหนูจะซื้อหมามาสองตัว
ไอติมสีเหลืองติ
ใช่จะเลี้ยง
เกลือมันพร้อมเด้ คู่มือเด้
แล้วหนูก็จะเหลือหมาอยู่สี่ตัวถ้าปุ๊กกี้ตาย เมื่อวานตาให้มันผิงไฟ วันนี้ก็ผิง แต่ให้ปุ๊กกี้นอนตรงนี้แล้วก็เอามาเผาตรงนี้เนี่ย
โอเค นอน นอน
เก่าเป็น
ก็คือคนวะ
เอาหมอนมาให้ด้วย
นั่นมันหลับเลยเด้อหั่น นอนมัน บ่ให้จับ
มันไม่ให้จับอยู่แล้ว
กินแต่นมค่ะ มันย่างบ่ได้เลยติมเนาะ
แม่ไปสมัคร
มันมีแต่นั่ง
คนละเครื่อง
มันมีแต่นั่งได้ แล้วก็นอน นั่งแล้วก็นอน
โอ้มันเสียดายเงินเลยเนาะเสียดายซิปนะ
9 นาทีเต็มแล้วเขาว่า
โอ้เก่าที่กระยาตื่นมา6 โมงทันคือเก่าสมัครคนแรกเนาะ
พอแล้วบ่เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ละ
6พอแล้วเนาะบ่เว้าเลย
หนวดก็สีขาว
ต้องได้จากกันนะปุ๊กกี้เฮา
หนวดก็สีขาว
เขาจะเอามาตัวสีขาวมาให้อีกมาแทนอีกกี้
เดี๋ยวสิหาคนใหม่มาแทนตัวเด้อ
ฮะ
ตัวไปดีซะโอเค
ช็อกโกแลต
ขออโหสิกรรมให้ด้วย
บ่ทนแล้วนะเบิ่งคานะแป้งเบิ่งถ่ายเบิ่งสภาพคา
มันรีมันรี
เออมันดีดจับด้วยติมจับขามันด้วยติม
นี่ ท้องมันกินยังได้อยู่บ่นี่มันกินบ่ได้แล้วนี่บ่มีฮอดท้องแล้วตัวเฒ่าแฮงแล้ว
เออให้มันไปแล้วมันทรมาน
ดึงขามันลงมาตี ดึงขามันลงมาขาพัง
บ่ให้มันเก่งบ่ขามันนะ
มันบ่ให้ลงนะ
บ่ลงปล่อยมันนั่นล่ะ
ฮะ
เออมัน
อันนี้ก็ยกได้อยู่
ยกได้อยู่มันย่างบ่ได้
มี
แต่ก็นั่งได้อยู่
ปืน ปืนเจ้าของขึ้นมาลุกดู
มันบ่กินข้าว
บ่มีแฮงบ่กินข้าวเนาะ
ตอนนั้นยายป้อนข้าวให้มัน
หัวอาหารกินไว้ติ
ไม่ค่อยกินแต่ยายป้อน
กินบ่ได้เนาะ
งะเงนปากมาแล้วต่อไปก็เอายาใส่
กินได้แต่นม
ถ้าที่หัวหานี่อยู่ถ้า
อยู่ฮัน
อดีตเคยสู้กับงูเห่ามาอย่างโชกโชนนะ
ได้
แต่ตอนนี้
นี่แหละ
ยามบ่ทนอยู่ปุ๊กกี้ มันเบิดแล้วมันเฒ่าแฮงพู้นน่ะจับเห็นบ่
แข็ง
จับกระตุกอะนะ
ดูอันนี้
มันอยากแข็งแล้วนี่อย่าไปสู้มัน
อันนี้ก็แบบ
เอาลูกกินกี้
มันอยากดู
เบิ้ง
มันหดจำบ่ได้แล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งออกตีบออก
อันนี้เงยหัวได้อยู่
อ่ะกินกิน ลุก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  เอาเร็วกิน
อย่าไปเห็นมันนี่ทรมานมัน กินบ่ได้นอนลง
มัน มัน
กินบ่ได้เบิด
เออ
กินได้
ปัญญา
กินบ่ได้
แต่นม
กินแล้ว
เส้นนี่
เอาใส่อะไรไว้
กินได้แต่นมกับน้ำ หนวดก็สีขาวแล้ว
บ่ลิ้นมันซีดแล้ว
โอ้บ่ได้แล้วตายแน่นอน
คืนนี้แหละ มันเฒ่าแล้ว
พี่เอ้ย น้ำในน้ำเปล่าเนี่ย
เอาเมียบบ่เนาะทีมเมื่อคืนนี่มันนอนคือเมียบอยู่
หมอไปนอนแบบนี้แหละ ไม่ทรมานมันนะ
เรื่องหัวใจมันเต้น
ตึกตัก
นะแคมขานะแคมขาเห็นมันเต้น
ตาอยากได้หมามา
อันนี้แวบลงนะนี่
อย่าไปเห็ดมันอย่าไปเห็ดมัน
ติมเออมันบ่ให้จับนะ
โอ้ยังหูจักอยู
ตาให้อีกกี่ตายแล้วขอซื้อใหม่ได้แล้ว
่เนาะ ให้ไผมาฉีดยาให้นี่
ลุงเด่น
แล้วว่ามันเป็นหยังมันเฒ่า เราว่าสิรอดอยู่แล้ว
ดึงหมอนออกมาอีกนะ
นี่
เต่ามันโซ่มันก็เป็นแบบนี้ละมาเฮาเลยนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งมันซูม
ตูดมันเป็นเลือด
ฮะ
ออกเบิด
ต้องไปกินเพียงมัน
เลือดออกวะ
อย่ามีคนเบื่อมันเลย
บ่ได้เบื่อ
มันคือจะไปกินตัวที่เฒ่าอันนี้มันก็ฮู้จักอยู่เนาะมันแห่งฮู้จักไอ้บุกี้
มันโซ่ มันบ่ได้กิน มันบ่ได้กินมันบ่โทษไปซะ
เอากินนม
มันโซ่นี่นะโซ่เฮาโซ่นี่นะ
กินนมกินนม อ่ะกินนม กินนมนี่ เร็ว อ่ะมันกินได้อยู่
กินได้เยอะ
เอามันกินอันนั้นมันกินมันจะมีแห้ง
แต่หิวมันก็คือจะ
เราให้กินนมเข้าไปมันมีแห้ง
กินแล้วก็นอน
สภาพร่างกายหลับบ่ได้
มันกินได้อยู่นะกินได้แต่ร่างกายมันบ่ได้นะ
เอายาย
เดี๋ยวมันสมัครเดียวแต่หูดังมันนะ
เอายายเนี่ยเขาบอกว่าท่านนอนแล้วกินเนี่ย ตัวจะเป็นหมี อีกตัวกี่ 11 ปีแล้ว
มันกินบ่ได้แล้วออก
เออเออมัน
กินนี่แล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันอยากมันกิน
มันคือเปียกแค่ตรงนี้นะ
มันไปเล่นมา
บริเสร็จเนาะ
เสร็จมะ
บ่ได้หา
ตอนแรกคิดว่าแมงป่องอันนั้นอะแมงป่องกัด
พอแล้ว เอากินนี่กินเข้าไป
หรือตะขาบ
เพราะอาหารแล้วมันอยากมันให้กิน
เอาออกเอา
หางยังสี
เอาอยู่แล้วกินอีกแล้ว กิน
เศร้าแล้ว
คนเฒ่าเหยเนาะ
มันอยากลุก
หายใจ
มันอยากลุกอยู่
อยากลุกแต่ลุกบ่ได้ เอาพอ
กับโคตรกับพิษอัมพาต
แล้วพาทหารบัดแกว่งอยู่
แกงอยู่มาหาเนี่ยนะ
เบิ่งอะทองมันบ่มีแล้วนี่อันนี้แม่นหยังอันนี้
เสร็จเบิ่งครับ
มัน
แม่นบ่นี่
เอาแอลกอฮอล์มาเสร็จเขมันจะมัดครบอะไรอย่างเงี้ยราคา เบิ่งหัวใจเต้นเบิ่งแข้งขามัน
โอ้ยติ่นก็ให้เราโซ่เนาะกี้ <laughs> หวานด่ะอุ้ย
อย่าไปตีมัน
โอ้ย
เอายาขามัดบ่
บ่
เอามาหยอดใส่
บ่ได้พอละมีค่ะ
ยังหัวมืออยู่
เมื่อยมันเบิดแห้งเถ่า
อันนี้ ยายอันนี้ ยายเอาอันนี้
คู่กับน้องดึกอันนั้นที่อันนี้
นี่เอาท้าใส่บุงนู่นนะคามาทางหลังนี่
แต่เบียร์ยังน้อยผู้เดียวนี่มานี่เบียร์ก็จะได้รู้
จะไปท้า
เศร้าเราปีเราเบียร์
นี่มาท้าทางคามานี่
ยะ เปรียบแล้วมันก็คือกันกับอันคนนี่เนาะอะไรแบบนี้
ท้าลงไปขามันจะไปท้าทางทาท้าทางขาหลังทางอื่น
บ่พอเลย
นี่ขาลงบ่อนมันซูมนี่มัด
มันคิวนี่มันก็คิวไปแล้ว
มันคือเปียกแท้นี่
ไปใส่ทางปากมันไหมฮะ
จักมันกินอันนั้นเหรอ
ก็น้ำลายมันนะบ่
บ่แม่นเอาน้ำมันกินเอาหัน
ไปมันนี่สุกวนมั้ย